ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel จะมารีวิวเหรียญ5บาทนะครับนิกเกิลนะครับปีพุทธศักราชนะครับ2500นะครับ52นะครับ ครับ วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ แบบบางนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของเหรียญกันนะครับ ครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวกลับไปด้านหน้าสักนิดนึง นะครับ นะครับ ครับลักษณะของเหรียญนะครับ โลหะสีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ เคลือบไส้ทองแดงนะครับราคา5บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกมีเฟืองหยาบนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ มีเฟืองหยาบแล้วก็ชนิดบางนะครับ ครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ24มิลลิเมตรนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของลวดลายของเหรียญกันนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์ ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยราชนะครับภูติตาภรณ์สนองพระองค์ขลุ่ยนะครับ ครับบริเวณขอบเหรียญด้านในนะครับมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวง เหรียญนะครับด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายนะครับ มีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับขออนุญาตนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถนะครับวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านใน มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ และปีพุทธศักราชที่จัด ทำเหรียญว่าปีพ.ศ. 2552 นะครับ เบื้องล่างมีเลขบอกว่าราคา5บาทไทย และ5บาทอาราบิกนะครับโดยมีข้อความว่าบาทขั้นระหว่าง เลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับ วันที่ประกาศใช้เป็นวันที่1นะครับเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2531 นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูจำนวนการผลิตกันนะครับว่า จะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับจำนวนการผลิตเนี่ยอยู่ที่3,800,000นะครับ283,000 เหรียญนะครับของเหรียญ5นะครับ เหรียญ5ของปีพ.ศ. 2552 นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะครับเพราะว่า แล้วก็ราคาก็ค่อนข้าง น่าเก็บสะสมแล้วราคาก็เบาๆอยู่นะครับ หน้าเหรียญบอกว่า5บาทนะครับแต่เรามาดูในเรื่องของราคากันนะครับ ราคา ตามเพจนะครับหรือว่าตามเว็บไซต์ หรือว่า ตามหนังสือกษัตริย์ไทยนี่นะครับก็จะอยู่ที่นะครับ78บาทนะครับหรือ เว็บไซต์อื่นก็จะอยู่ที่ 84 บาทก็แล้วแต่นะครับ มันเอาแน่นอนไม่ได้ เพราะว่าเหรียญ มันขึ้นลงๆอย่างเงี้ยครับ ถ้านักสะสมคนไหนที่เขาต้องการก็ค่อนข้างเขา เหมาซื้อไว้อย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย ราคามันก็เลยไม่คงที่นะครับ ครับก็ ยังไงก็ขอฝาก แฟนเพจนะครับ ลืมกดกระดิ่งให้หนุน Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญ หรือว่าข้อมูลของเหรียญแต่ละปีพศนำมารีวิวให้พี่ๆน้องๆได้ชมได้รับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ